สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Plants versus. Zombies นะครับ หรือเกมพืชปะทะซอมบี้นั่นเอง วันนี้เรามาอยู่กันที่ part ที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เพราะว่าเราตอนนี้ part ที่สามเราอยู่ที่ด่านกลางคืนนะครับทุกคน มาครับ โอเค มาครับเรามาลุยกันเลยครับ เราต้องปลูกปลูกเห็ดไอตัวน้อยๆอ่ะที่เราได้มา นี่ เฮ้ย แต่อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะครับทุกคน น่าจะใช้ไม่ได้ละ เดี๋ยวผมเอา เอาระเบิดไปไว้ก่อน แล้วก็ เอาตัวนี้ไป เฮ้ย เอาตัวนี้ไปเผื่อ เฮ้ย น่าจะได้แหละมั้ง แล้วก็ระเบิด ลองดูครับ เฮ้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวก่อน เอา เอาระเบิดไป เอา เอาตัวกินไปดีกว่า เอาระเบิด ระเบิดออก ลองเอาไปก่อน <laughs> จริงๆกลางคืนมันผลิตไม่ได้ใช่ปะทุกคน ใช่ปะวะ น่าจะผลิตได้มั้ง ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะเนาะ ก็จำไม่ได้ทุกคน เฮ้ย ผลิตได้ก็โอเค แต่มันจะไม่มีแบบว่าออกมาช่วยอะ น่าจะใช่อะ เพราะว่ามันไม่มีแสงแดดเนี่ยครับทุกคน มาเรามาเริ่มกันเลย
Are coming.
เฮ้ย มาข้างบนวะ จิ๊บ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  ส่วนไอ้นี่เราก็ต้องมีไอ้ตัวกินลงศพอะ ผมผลิตเงินก่อน จะได้ชัวร์ๆจะได้ชัวร์ๆ
Brains.
แต่ตัวนี้มันจะยิงแบบว่าไม่ค่อยไกลมากครับทุกคน มันจะน่าจะยิงประมาณสามช่องเนี่ยตรงเนี้ย มารีบผลิตเงินเลย ผลิตเงิน เดี๋ยวผมรีบวางไว้ก่อน ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว มันจะมาแล้วซอมบี้ ผลิตเงินหน่อยครับ ผลิตเงินครับ มาแล้ว สร้างสร้างสร้าง ระเบิดยังก่อนดีกว่าครับ ผมว่าต้องสร้างเงินก่อน เดี๋ยวสร้างให้ครบแถวก่อนครับ เอาเห็ดวางให้ครบแถวก่อน อ่าฮะ มันสร้างได้เรื่อยๆไง ศูนย์บาท ชิวๆครับ แต่เราจะไม่เจอไอ้ลุงนั่นดิ ไอ้ลุงวิ่งเร็วอ่ะ ถ้าเราไปยิงมันอ่ะ เดี๋ยวไว้เจอมันก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาตั้งอ่ะ ไอ้มันฝรั่ง หรือว่าเราตั้งไปเลย ตั้งไปเลยดีกว่า เพราะว่าถ้ามันถึงตอนไอ้ที่แก๊งมาเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงเนี้ย ตรงหลุมศพเลยครับทุกคน ก่อนอื่นเราผลิตดอกทานตะวันก่อน แล้วก็วางเห็ดให้ครบ ตัวละสองแถว เฮ้ยไม่ใช่ สองตัวต่อแถว ใช่แล้ว มาครับ ผมใช้สูตรเดิมครับ ผลิต ผลิตทานตะวันสองแถวครับ เพื่อผลิตเงินที่รวดเร็วครับ เพื่อเราจะได้ตัวเต็งๆมา เฮ้ย นายกินฟรีไม่ได้ เวรกรรม เฮ้ย ลุงมาแล้วอ่ะ ประมาณนี้แหละ จริงๆผมว่ามันชิลนะ เพราะว่ามันเริ่มแรกเองอะทุกคน ชิลๆชิลๆ ผมว่ายังไม่น่าซีเรียสเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าด่านต่อไปอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะแบบเริ่มนี้ละ แต่เราน่าจะได้ไอ เห็ดรุ่นสองมา อันนั้นก็ช่วยเราได้เยอะทีเดียว นี่ครับ ยิงมาเลย โกดโกดเห็นไหมมันจะวิ่งใส่ อืม ถ้าเราไปตีหนังสือพิมพ์มันตกนะครับทุกคน แต่เราไม่กลัวครับ แต่เราไม่กลัวครับ ตั้งนี่เลยครับ ยิงระยะไกลไปก่อนครับ <laughs> ผมน่าจะตัวสองร้อยมา เฮ้ย น่าจะตัวกินว่ะ โทษครับทุกคนวางผิดไม่เป็นไร เอายิงไปก่อน แก้ขัดไปก่อนครับ ง่ายๆง่ายๆครับเซิร์ฟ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 วางไปทีละสามตัวไปเลยครับ ไม่เสียตังค์ด้วย <laughs> แต่จริงๆผมว่ายังไม่จำเป็นนะ ไอ้เรื่องเงินเนี่ยผมสร้างไปสองแถวเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ก็จึงถือว่าดีครับ จัดไปครับทุกคน ด่านนี้น่าจะผ่านชิวๆนะฮะ เดี๋ยวผมตั้งให้มันครบกัน อย่างน้อยก็กันไอ้ตัวที่มันแบบโกรธอ่ะ นี่ผมตั้งตั้งแม่งข้างหน้าเลย ผมบอลฟรีไงครับ ซื้อได้เรื่อยๆ ผมไม่น่าเสียดายอะไรมาก แต่ผมก็ต้อง สร้างตัว กินกินก่อน แล้วก็ เฮ้ย เก็บก่อน เก็บก่อน เก็บเงินก่อน แล้วก็สร้างตัวยิงข้างหลังครับ ตัวยิงไกลครับ ตัวหนึ่งตัว นี่ครับ สูตรนี้ได้ผล ได้ผลครับ ได้ผลครับ สูตรนี้ครับ ผมว่าเข้าทางเลย นี่ครับ วางไป ตัวกิน ตัวยิงไกล เฮ้ย ไม่ต้องตั้งแล้ว ตั้งไปให้ครบครับ สวย ชิวๆครับ ชิวๆ นี่ตัวยิงไกลครับ เสริมไป ได้เงินด้วย ได้เงินด้วย มาแล้วครับ ทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้ว เราเอาออกจากตัวนี้ข้างล่างดีกว่า มาครับ มาเลย แก๊งซอมบี้ ข้าไม่กลัวพวกเองหรอก มาประชันหน้ากับข้าเลย กินมันไป ยิง เป็นการอะไรที่ช้ามาก เป็นอะไรที่ช้ามากๆ เอ้า น่าจะสร้างตัวกินมาก็จบๆ ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายิง ยิงขำๆไป เพราะว่าผมว่ารอบนี้ก็ยังแบบเฉยๆอะสำหรับผมนะ ยังพอไปได้อยู่ ยังพอไปวัดไปวาได้อยู่ครับ มาครับ นี่ไง โอ้ย โอ้ย เราได้เห็ดตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ ผมรู้ว่าจะได้ไอตัวพี่ของไอเห็ดที่ยิงฟรีอ่ะ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ถือว่าดี ผลิต ผลิตเงินเร็วเหมือนกันครับ ประหยัดเงินทรัพยากรด้วย อ๋อฮะ มันพูดอะไรไม่รู้ครับ เออ <laughs> เอาผมเอาเห็ดไปแทนไอ้ทานตะวันแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็เอานี่ไป แล้วก็นี่ไป แล้วก็ผมเอาเป็นตัวนี้ไปเลยนะ เพื่อจะได้คุ้มๆหน่อยครับ แล้วก็เอาเป็นตัวสโลว์ไป แล้วก็ตัวกินไปเลย ง่ายกว่าง่ายกว่า ผมว่าโอเคเลย อย่างเงี้ย มาเริ่มกันเลย สร้างเห็ดก่อนครับ ได้สองตัว แล้วก็สร้างตัวยิงไกลๆก่อนครับ ยังไม่รีบ ยังไม่รีบครับทุกคน เราต้องใจลมๆกันหน่อย นี่ครับ ผลิตได้ทีละสิบห้านะ แต่มันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะ เห็ดตัวเนี้ย ก็ถือว่าดีนะฮะ ประหยัดทรัพยากรครับ
The zombies are coming.
มาใช้ตอนกลางคืนนี่ถือว่าคุ้มครับ มาเลยซอมบี้ ข้าไม่กลัวเองหรอก สร้างให้ครบก่อนครับ สร้างไว้เลย เพราะว่าตัวแรกไงมันก็ยังกระจอกอยู่ สร้างเห็ดไปเรื่อยๆครับ สร้างเห็ดไปเรื่อยๆครับ มาเลยซอมบี้มา เดี๋ยวสร้าง สร้างข้างบนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราเก็บเงินเยอะๆเราค่อยสร้างตัวยิงละสองนัดครับ ผมว่าโอเค work เลย ผมสร้างสองแถวเหมือนเดิมนะ ผมหิวเงินนะครับทุกคน <laughs> สูตรเดิม เจ้าพ่อหิวเงินครับ ช่องนี้ครับ โอเคครับ ไป ผลิตผลิต ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังไม่มีตัวเต็งมาครับ มันฝรั่งยังไม่ต้องรีบครับ ตัวเต็งยังไม่มา ผลิตเงินไปก่อนครับทุกคน เดี๋ยวตัวเต็งมาแล้วค่อยผลิตไอ้มันฝรั่งนะ ไม่รู้ว่าผลิตไปเลย ผลิตไปเลยดีกว่า กว่ามันจะ reload อีก cooldown มันช้าเนี่ยไอ้นี่มันฝรั่งครับทุกคน เฮ้ยมาแล้ว เอาไปดักตรงนี้เลยครับ ยิง ยิงประชดไปก่อน ผลิตครับสองแถวครับ ยิงประชดไปก่อนครับ ยิงประชดไปก่อน มา สงสัยได้กินเห็ดผมฟรีแน่เลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับ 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 ยังได้อยู่ครับ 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 ไม่เป็นไรครับ ชิวๆอยู่ครับ นี่ครับ ชิวๆอยู่ครับ ชิวๆอยู่ครับ ไม่ซีเรียสครับผม ตัวฟรี ตัวฟรี นี่ครับ เอาไปกินฟรีครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เฮ้ย เห็ดโตแล้วครับนี่ เห็ดโตแล้ว เราจะได้เงินเต็มหน่วยแล้วทุกคน ผลิตไปก่อนครับ ดัก ดักไปก่อนครับ นี่เราได้ยินเอาไปเลยครับ ตั้งไปเลย ผลิตเงินเร็ว เห็ด เติบโตได้แล้ว ยิงดักไปก่อนครับ สร้างยิงดักไปก่อน ยังไม่ต้องรีบครับ ยังไงเงินเราก็ฟูอยู่แล้ว ช่วงหลังๆนะครับ ฟู ช่วงแรกๆอาจจะ ช่วงแรกอาจจะได้อยู่ แต่นานๆไปถ้าทำอย่างนี้ก็ยากอยู่นะทุกคนนะ มาครับ เฮ้ย ตัวสโลยังครับ ผมเอาตัวยิงสองเม็ดก่อนดีกว่า ระยะไกล มา ปบ ยิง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  แล้วเงิน ข้ารอเงินอยู่ ผลิตมา ผลิตมา ยิงไปครับ ยิงไว้ ผมบอกเลยแรงครับแรงครับ ถ้ายิงตัวธรรมดานี่ถือว่าแรงมากเลยนะสองนัดเนี่ย เหมือนตัวละร้อยสองตัว ก็พอๆกันแหละครับ ประหยัดพื้นที่ไปอีก มาน้อยไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ <laughs> ใช่แล้วมาน้อยไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ ใช่แล้วใช่แล้ว ข้างบนดักไปก่อนครับ รอมันฝรั่งก่อน ถือว่าได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับเห็ดผมฟูแล้วเห็ดผมฟูแล้ว slow ยังครับ slow ผมว่ายังไม่ต้องใช้นะ slow อะ เอาตัวยิงไกลมาเดี๋ยวเอาไปข้างบนก่อนแล้วกัน มาแล้วครับมันฝรั่งเรามาแล้ววางมาเลย เฮ้ยแก๊งซอมบี้มาแล้วทุกคน เฮ้ยมีตัวถังด้วย เวรกรรม ต้องเอาตัวงับมาแล้วล่ะทุกคนสร้างตัวงับก่อน สร้างตัวงับมาก่อนครับวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันกินฟรีเดี๋ยวมันกินฟรี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่เอาตัวนี้มายิงลงก่อนครับ สบายสบาย เฮ้ยอย่าโกรธดิลุงอ่าตายก่อนซะละ บอกแล้ว มันยิงแรง นี่ผมดักไว้ก่อนครับผมวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนเลยครับ ป๊อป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 เก็บเงินเรื่อยๆครับเก็บเงินเรื่อยๆครับไม่รีบครับ เดี๋ยวเราสร้างตัวสโลมาช่วยยิงด้วยอ่านี่ เอ้าเวรกรรมข้างบนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ได้ร้อยห้าสิบคืนแล้วผม มาครับจะถอนออกเลย ถอนออกเลยครับแล้วก็ ยังยัง ยังครับยัง ยิงตัวนี้ฟรีก่อนแล้วก็กินตัวนี้ครับ งับเลย เอออร่อยไหมล่ะต้นไม้ของเราอร่อยครับทุกคน เดี๋ยวเราสร้างนี้ก่อน ยิงตัวสโลไปด้วย ง่าย คิดจะวิ่งเหรอคิดจะวิ่งเหรอไม่ทันได้วิ่งหรอกครับ <laughs> ก็มาดีครับก็มาดีครับ หนาเงินครับ ทีมผมหนาเงินมากมา เอาสร้างตัวล่างเลยแล้วกัน นี่ครับ เรื่อยๆผมว่านะเรื่อยๆ มาครับ เดี๋ยวนี้น่าจะได้ผมตัดรอเลย มาครับนี่ work work สูตรนี้ work ผลิตมาครับผลิตเงินมาเร็วๆ ผมตั้งไว้ก่อนปุ๊บปุ๊บ ตัดไว้เลย นี่มีเงินด้วยเก็บเงิน มาแล้วครับเดี๋ยวแก๊งซอมบี้จะมาอีกแล้วทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมไม่ได้สร้างต้นไม้กินคนตรงนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่รีบครับยังไม่รีบ ผมว่าแค่นี้ก็ผ่านชิวๆแล้วครับทุกคน แต่ผมก็ต้องอยากสร้างต้นไม้ให้มันครบอะ เพื่อความสวยงามของเราครับผม ไปครับสร้าง สร้างครับ อย่า อย่าเพิ่งงับนะ ข้างล่าง อย่าเพิ่งงับนะ โอเค สวยครับ เก็บไว้งับตอนที่แบบว่าแก๊งมันมาแล้วมันจะ มันจะโผล่มาจากไอ้หลุมศพเนี่ยครับทุกคน นี่ครับ ได้เงินมาแล้ว นี่ perfect team perfect team ครับ perfect team ครับ นี่เลยครับ ผ่านฉลุย นี่ครับ นี่เลยครับ แผนของเราไม่น่าจะบุกเราได้แล้วครับทุกคน แต่เล่นไปนานๆอย่างมีไอ้เด็กไอ้นักร้องมันจะผุดขึ้นมาจากหลุมศพ อย่างฮาเลยนะครับทุกคน ยิงไปยิงไป สังหารเร็ว สังหารพวกมัน Let's go กินไป อย่าไปสน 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 สวยครับ สวยครับ ข้างบนเหรอครับ เฮ้ย เอาตัวสองยิงสองเข้าไป จะได้จบไปเร็วๆครับ จะได้จบไปเร็วครับ ขมือบ อืม นี่ อุ้ย ตัวนี้ผมก็ชอบนะ สบายเลย เราประหยัดเงินได้เยอะเลยครับทุกคน แต่ด่านต่อไปมันน่าจะโหดขึ้นนะครับเนี่ย มานะครับ เราได้เห็ดอ้วนมา เรียกชนะรักเลย เฮ้ย นี่เอาเอามาฆ่าตัวนี้นี่ไง ผมจำได้ละ ความจำเริ่มกลับมา เฮ้ย ใช่ ถูกถูก นี่ ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับทุกคน ยัง ยังไม่ต้องเอาอะไรเต็งๆไปอ่ะ ผมเอาตัวกินไปแล้วกัน แล้วก็ ตัวสโลไม่ต้องมั้ง แล้วก็เอา อ่ะ ยิงสองร้อยไปดีกว่า ระเบิดยังไม่ต้องผมว่านะ ยังไม่จำเป็น ขอตั้งเงินก่อนนะ แล้วก็มานี่ครับ วางไปก่อนเลยครับ <laughs> ผมวางงี้เลย มันจะได้ยิงตั้งแต่เริ่มแรกที่มันเดินเข้ามาครับทุกคน ยังไงมันก็ฟรีอะครับทุกคน มันก็ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวก็ ตั้งประมาณนี้ไปก่อนเลยครับ ดักรอไปเลยครับ ยังไงเราก็ต้องสร้างตัว ไอ้เจ็ดห้าเนี่ยผมว่าชิวๆเลย
Are coming.
The zombies are coming ผมพูดถูกป่าวะ ถ้าพูดไม่ถูกขออภัยเลยครับ <laughs> ผมนี่อยู่ในชมรมคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ <laughs> ตอนเด็กๆไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ <laughs> นั่นแหละครับ ผลกรรมนะครับ น้องๆที่ใครที่ดูอยู่ครับ ก็ตั้งใจเรียนนะครับผม มัน ภาษาอังกฤษมันเอาไปใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับผม เราอาจจะไม่เห็นค่าว่าเออเราไปใช้ภาษาของคนอื่นเขาเขาทำไมอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าเราจะสมัครงานหรือว่าเรียน ทุกอย่างต้องต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ผมว่าแม่งจะแทนภาษาไทยอยู่แล้วอะ <laughs> ผมเรียนอะไรผมก็แทบไม่รู้เรื่องอะ <laughs> แต่ก็เนาะ ยังไงเราก็สู้กันต่อไปครับทุกคน ยังไงก็ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเนาะ ผมว่ามันจำเป็นมากๆนะ มาลุยกันต่อครับ ฆ่าซอมบี้กันต่อครับ น้องๆบอกว่า จะพูดทำไมอ่ะ แม่พูดที่บ้านก็ปวดหัวอยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ เนาะตั้งใจเรียนกันนะทุกคนนะครับ มาครับผม มาเลยซอมบี้ เดี๋ยวเราค่อยผลิตนะครับผมขอผลิตเงินเต็มก่อนนะ ยังไงแรกๆมันก็สะดวกสบายอยู่ครับทุกคนเงินคล่องมือปื๊ดๆอยู่ นี่ครับได้ครบแล้วมาเอาเป็น ตรงนี้แล้วกันครับ จริงๆมันต้องสร้างไงเนี่ยโอเคผมสร้างตรงนี้เลย ผมแม่ง กินพื้นที่มาก ผมจะเล่นให้เต็มแมปเลยทุกคนนี่มาละ โอ้ my god ทันปะเนี่ย มันอาจจะกินน้องผมไปสักตัวหนึ่งอะไม่เป็นไรครับ นายก็กินได้แค่นั้นแหละมาเถอะ ไม่น่ามาถึงหรอกไอ้หนุ่ม บอกเลยบอกเลย ผลิตผลิตเอ้ยทำไมไม่ผิดล่ะ <laughs> ทำไมไม่ทำข้างล่างล่ะเฮ้ยข้างล่างมันมาเลยเฮ้ย ไม่เป็นไรครับยังไงมันก็ยังคูลดาวน์เร็วหน่อย ยังไงเราก็ต้องวางให้ครบทุกตัวอยู่แล้วครับผม สบายสบาย ไม่ยากเท่าไรแต่ก็ไม่ได้ง่ายครับแล้วเราก็จะสร้างสองร้อยด้านหลังนะครับ สวย ก็มาดิครับก็มาดิครับ ผลิตเงินทุกคน จะสร้างเห็ดสามแถวก็กระไรอยู่ <laughs> เห็ดผลิตเงินสามแถว ร้อนเงินจัดๆไม่เป็นไรครับทุกคน เรายังลุยกันได้ครับยังลุยกันได้นะครับผม นี่มาแล้วผมสร้างตรงกลางก่อนแล้วกันเก็บเงินหน่อย โอ้ my god ไม่ดีเท่าไหร่จังหวะนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ดักหน่อย ยังยัง จุ๊บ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  จุ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบน ข้างบนบุกหนักโถมหนักมาก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับ ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ครับ มันฝรั่งมันฝรั่งนี่ครับเอาตัวนี้เลยสองตัวครับ สุดจัดสุดจัด เฮ้ย เฮ้ยทำไมง่ายจังอ่ะนี่ครับตัวกินนี่ครับหลุมศพครับตัวกินหลุมศพ มาครับ ถือว่าแจ่มครับเราได้ตัวนี้มาแจ่มเลย โอเคเฮ้ย โห ไม่ไหวผมตกลงซื้ออะไรไปวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมมา เราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรแล้ว ผมว่าอย่างนี้น่าจะไหวอยู่นะแต่ก็ตัวสองร้อยไปก็ ก็ต้องเอาไปครับจำเป็นผมว่านะ แล้วก็เอาตัวกินไป เออน่าจะโอเคละ แผนนี้แหละไปทุกคน โอ้โหหลุมศพอยู่อย่างใกล้ โอลิเชต ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวต้องกินตรงนี้ก่อนเลยครับ เราต้องจัดการก่อนเลยมันอยู่ใกล้เกินไปไม่ได้ไม่ได้ ดักไว้ก่อนครับดักไว้ก่อน ค่อยๆผลิตเงินกันไปค่อยๆผลิตเงินไปครับ มาแล้ว
Are coming.
ซอมบี้มาแล้ว
Brains.
The Coming มาเลย ข้าไม่กลัวพวกเองหรอก ยิงปกปกปก ยิงมันไปยิงมันไป ชิวๆครับชิวๆครับ เอาตัวชั่วคราวมาไว้ก่อนครับถือว่าง่ายถือว่าง่ายสะดวกสบายครับ ของฟรี ผลิตผลิตผลิต ผลิตเงินเร็ว ข้าต้องการเงินมาครับ ช่วงแรกๆยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เราต้องรีบผลิตเงินกันก่อนเนาะเพื่อเราจะได้ตัวเต็งๆมาแบบเก่งๆหน่อย เดี๋ยวผมสร้างเป็น ข้างบนก่อนแล้วกัน ข้างล่างยังไม่เท่าไหร่ครับ ผมว่าไอ้นี่ไปก่อนปุ๊บ แล้วก็เห็ดมาครับ ควรเราควรจะสร้างตัวนี้ละไอ้เจ็ดห้าเนี่ย เพราะว่ากลวยมาละ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ตัวนี้ไปยิงเล่นก่อนครับ นี่ครับผม มาเลยมาเลยข้าไม่กลัวเองหรอก เอานี้ไปก่อนครับดักไปก่อนดักทางไปก่อน ถ่วงเวลาก่อนครับถ่วงเวลา ผลิตเงินอย่างใจเย็น ผมเป็นคนใจเย็นนะครับ <laughs> จริงแล้ววะ ใจเย็นจริงหรือเปล่าเฮ้ยผมน่าจะมากินตัวลงศพก่อน เดี๋ยวเดอะแก๊งจะมา ก่อนที่เดอะแก๊งจะมาครับทุกคน ยังไม่รีบครับยังไม่รีบเท่าไหร่ แต่ยังไม่ยังไงมันก็ต้องรีบแล้วล่ะ อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับเอามากินอันนี้ก่อนครับ เอามากินหลุมศพก่อน เฮ้ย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 ไอ้ชายเบาเบาไอ้ชาย นี่ครับ โอ้โหโอ้โหเอาไปดักก่อนครับถ่วงเวลาก่อน นี่ครับครบแถวแล้วเราซื้อของสบายแล้วทีนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย Holy shit Oh my god เฮ้ยมีตัวโดดด้วยผมลืมเลยผมลืมดูดูเขาเลยอะ แต่ยังพอได้อยู่ครับทุกคนยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ กินหลุมศพนี่ก่อน โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ โอ้แม่สาวน้อยเอาตัวนี้ยิงช่วยก่อนครับ ไม่เป็นไรยังพอได้อยู่ ตัวเป่าผมแรงอยู่ครับ แต่อย่ามากินตัวเป่าของข้าก็พออย่ามากินตัวเก่าของข้าก็พอเออ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ถ่วงเวลาได้อยู่ครับทุกคน อุ้ยโอ้ my god ไม่ดีแล้วครับ ผมลืมมันระเบิดมา แต่ก็ยังไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับยังได้อยู่ เฮ้ย ผมตั้งข้างหน้าไปเลย ถ่วงเวลาให้ตัวโดดเลยครับทุกคน ตัวยิงไกลมาเลย ตัวยิงไกลมา ปุ๊บ นี่ครับ สวย ผมว่าหลุมศพผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง ไอ้ชายไม่ได้ แผนของเรา มันช่างล่าช้ายิ่งนัก ตัวกระโดดมา ไม่นะ อย่างนี้ท่าไม่ดีแน่ แต่ก็ถือยังไม่แย่เท่าไหร่ครับทุกคน ยังพอไปวัดไปวาได้อยู่ ยังพอได้อยู่ครับ ถ่วงเวลาก่อน ถ่วงเวลาก่อนครับ มาครับ ตั้งข้างหน้าไปเลยครับ สำหรับผม ยังได้เรื่อยๆครับ นี่ครับ การถ่วงเวลา นี่แหละครับ ตั้งไปเลย ยิงไกลสัสๆมา ตัวสองร้อยข้างล่างไปครับ เอายิงดักมันให้มันกินฟรีก่อนครับทุกคน มาเลย มาเลย นี่ครับ ได้แล้ว ผ่านแล้วแหละทุกคน อย่างเงี้ยสบายแล้วชิวๆแล้วครับ นี่สร้างนี่ก่อนเลยครับ ตัวเขมือบมันยังไม่ต้องครับทุกคน มา แผนนี้ผมว่าได้ผล ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็นะครับ ยังไงก็ชนะผ่านแหละ เงินรางวัลฟูครับทุกคน ไม่ได้แย่ครับ แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับ <laughs> ใครมีวิธีดีกว่าก็หาเล่นวิธีอื่นนะครับผม วิธีผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ครับผม มา ตัวละสองร้อยอ่ะ สบายสบาย มาแล้วครับ ตัวโดดมาละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ผมสร้างดักสองอันเลย เฮ้ย เฮ้ย เบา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  โอเค ผมต้องกินตรงนี้เลย ลงศพอะ เอากินตรงนี้ข้างบนก่อนแล้วกัน สบายแล้วครับ อย่างนี้ก็สบายแล้วจริง นี่ผมเอาสร้างสามตัวไปเลยครับ ยิงแบบรุนแรง hyper speed ยิงรัวไม่ยั้ง กินตรงนี้นะครับ โอเค สวย มาครับ ข้างบนยังไม่มีตัวละสองร้อยสอง สองแถวเลย ไม่เป็นไร เพราะเงินเราเยอะทุกคน ไม่ต้องกลัวครับ ยังไงเราก็ผ่านละ มาเลย ซอมบี้ มาครับ นี่ครับ ครบแล้วทุกคน สบายแล้ว นั่งดูชิวๆรอไปเลยครับ อืม ยังไม่ครบนี่นะ ขาดอีกตรงนึงมา ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มันช่างง่าย แสนจะง่ายได้ <coughs> แรงนะเนี่ยนี่แหละไอตัวอ้วนเนี่ยแรงมากเลยครับทุกคน ยิงทีหัวขาดอะ เฮ้ย นี่คืออะไรกัน ตำรา โอเค อ๋อตำราพืชให้ดู ไหนลองดูซิ เรามีแค่นี้ก่อนครับทุกคน อ้าว นึกว่าจะให้ดูซอมบี้ด้วยสิ เอาเราเราโอเคครับ โอ้โห โอเคครับ อ๋อ ให้ทุบผีที่โผล่ขึ้นมาครับ สวย <coughs> เป็นช่วงเวลาที่เราเก็บเงิน มา ปับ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  โอเค ปับ นี่มันเกมคล้ายๆเกมตุ่นเลยนี่นะ ใครเคยเล่นเกมตุ่นที่มันตีหัวตุ่นมา ตามตู้เกม เอาไว้แข่งกับครอบครัวของเราเนี่ยแหละ ไม่มีเพื่อนฝูงก็เล่นคนเดียวครับ ตีตัวตุ่น มาไอ้ ผู้เองไม่ได้ผุดได้เกิดหรอก ปัก ทุบลงไปลงบ่อเลยครับ ทุบลงเลยครับ อืม ทุบ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ กินกินครับ กินกิน เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะ ไม่ดีแล้ว จังหวะนี้ ไม่ดีแล้วครับ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว สร้างอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ดักคอไว้ก่อน ดักคอไว้ก่อน เฮ้ย มา มา สร้างตรงนี้ครับ ปุ๊บ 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 สวย โอเค มาเลย มาเลย ข้าไม่กลัวพวกเองหรอก มาเลย ปัก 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 ตีรัวๆครับ ตีรัวๆครับ โอเค ตี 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 เฮ้ย ขอ ขอเมล็ด ขอเมล็ดแสงหน่อย วางดาบไว้ก่อน ตรงนี้ ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ หุยหุยหุยเริ่มหนัก เริ่มหนักแล้ว เริ่มหนักแล้ว เฮ้ย ทุกคน เดินเร็วเลย เดินเร็วเลย โอ้โห ผมเอาใกล้ๆเลยตรงนี้เลย ปั๊บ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  ปั๊บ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  เฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค สวยครับ เฮ้ย มา มา เงินเล่เข้ามา เงินเล่เข้ามาครับ เงินเล่เข้ามา มาเลยครับ สวย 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 มา กดรัวเลย ตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ไป โอ้โห ไม่ท่าไม่ดีละท่าไม่ดีละ โอ้ สังหารหมู่ครับ เออ ตรงข้างบนใกล้สุด เก็บข้างบนตรงที่ใกล้สุดครับ แล้วก็วางระเบิดไว้ก่อนครับ ปั๊บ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  มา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  โอ้ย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 มีถังนี้แล้ว มีถังเหล็กแล้ว ตรงนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยอยากกินอยากกิน สวยสวยสวย มาแล้วครับมาแล้วครับ ต้องระเบิดแล้วเฮ้ย ต้องระเบิดแล้วระเบิด โอ้โห เกือบเกือบ สวยเฮ้ยเห็ดตัวนี้ผมชอบมาก มันกินแล้วมันจะวนกลับเอาไว้ใช้ตัวไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆนักไอ้เจ็ตบอลอะที่มันโยนบอลครับ โอเคครับยังไงผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน part หน้าเลยนะครับ โอเคครับยังไง part นี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากคอมเมนต์เล่นพูดคุยกับผมได้ครับ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับโอเคครับยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ